มาอีกแล้วครับกับโปรโมชั่นฉลอง ห้าสิบสอง ปีภัตตาคารเล่งหงที่เล่งหง พระราม 2 และสุขุมวิท หกสิบสอง กับเทศกาลพระกระโดดกำแพงที่เฮียซ้ง เล่งหงษ์จัดให้ลูกค้าที่รักทุกท่านได้ลิ้มลองกับคุณภาพที่บรรจงปรุงแต่งตามสูตรโบราณขนานแท้ของภัตตาคารเล่งหงครบเครื่องทุกวัตถุดิบทั้งน้ำซุปสูตรเด็ดหอยเป๋าฮื้อปิงทะเลหูฉลามหอยเชลล์กระเพาะปลาสดและอื่นๆแบบครบเครื่องเมนูเด็ดอย่างนี้จากราคา เก้าร้อย บาทเหลือเพียง หกร้อย บาทเท่านั้นรักใครชอบใครต้องสั่งให้ทานให้ได้นะครับกับเทศกาลพระกระโดดกำแพงของภัตตาคารเล่งหง พระราม 2 และสุขุมวิท หกสิบสอง เท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับ